ลิซ่าทุบสถิติใหม่ ยอดผู้ติดตาม IG ทะลุ 95 ล้านคน แฟนๆลุ้น 100 ล้านคน คาดว่าจะตามมาเร็วๆนี้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ากดติดตามแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเพ็ญสาวผู้ไทยตัวน้อยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แอดก็มีเรื่องราวที่น่ายินดีมาฝากอีกแล้วค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็คงไม่มีใครไม่รู้จักลิซ่า BLACKPINK หรือว่าลิซ่าสาวน้อยมหัศจรรย์ ศิลปินเคป๊อปสัญชาติไทยนั่นเองค่ะ โดยลิซ่า BLACKPINK มียอดผู้ติดตามอินสตาแกรมทะลุ 95 ล้านคน กลายเป็นศิลปินเคป๊อปที่มีผู้ติดตามอินสตาแกรมมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในขณะนี้ ลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิษามโนบาล ศิลปินสาวชาวไทยชื่อดังระดับโลก สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK ที่ล่าสุดในวันที่ 21 มิถุนายน 2566 มียอดผู้ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยอดนิยมอย่าง Instagram ทะลุ 95 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังเปิดบัญชีครั้งแรกเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2018 เดินหน้าทำสถิติในหลายแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวสำหรับลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ที่ล่าสุดก็สร้างสถิติขึ้นเป็นศิลปินไอดอลเคป๊อปคนแรกที่มีผู้ติดตามสูงที่สุด โดยตอนนี้ทะลุ 95 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อย คาดว่าจะสามารถทะลุ 100 ล้านคนได้ในอีกไม่นาน ลิซ่าได้แซงหน้าคนดังเกาหลีหลายๆคน ขึ้นเป็นตัวท็อปที่มีผู้ติดตามอินสตาแกรมสูงที่สุด ยังคงครองแชมป์ Guinness World Record ที่มียอดผู้ติดตามสูงที่สุดในฐานะไอดอลเคป๊อป อย่างไรก็ตาม ลิซ่าไม่ใช่อันดับหนึ่งของเอเชีย แต่อยู่ที่อันดับ 3 โดยอันดับแรกเป็นของวิรัตโคลี นักคริกเก็ตระดับนานาชาติของอินเดียที่มีผู้ติดตามอยู่ที่ 250 ล้านบัญชี ตามมาด้วยกาล กาดอต นักแสดงสาวชาวอิสราเอล ที่ตามมาอันดับ 2 ด้วยยอดผู้ติดตาม 104 ล้านบัญชี ส่วนในระดับโลกลิซ่าอยู่ที่อันดับ 38 ในครึ่งปีแรกของปี 2023 ลิซ่ายังมีชื่อขึ้นเป็นศิลปินไอดอลเคป๊อปที่มีชื่อถูกค้นหามากที่สุด ซึ่งเรียกได้ว่าตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปี 2023 ลิซ่าแตะอันดับสูงสุดมาโดยตลอด ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ตามข้อมูลของ Google ก็ถือได้ว่าสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้สร้างชื่อเสียงระดับโลก และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศจริงๆค่ะ แอดก็เป็นอีกหนึ่งแฟนคลับตัวยงของลิซ่านะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ลิซ่าจะติดตามผลงานของเธอตลอดไปค่ะ และก็ขอให้ผู้ติดตามใน IG ทะลุ 100 ล้านคนเร็วๆนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ตั้งแต่ต้นจนจบก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีสบายดีเด้อ